สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ฟังกันด่วนๆฟังกันมันๆเลยนะครับฟุตบอลไทยลีกหนึ่งลิโวไทยลีกหนึ่งนะครับนัดที่เจ็ดจากสามสิบนัดนะครับ วันนี้มีแข่งอยู่คู่แรกนะครับมีอยู่แข่งอยู่หนึ่งคู่นะครับคู่แรกก็จะเป็นลำพูนวอริเออร์นะครับพบกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับนู่นไปที่ลำพูนนู่นผลปรากฏว่าแบ่งกันไปทีมละหนึ่งแต้มนะครับเสมอกันไปสองประตูต่อสองนะครับฟุตบอลคู่นี้ สุดยอดนะครับ แม็กถือว่าลำพูนเตรียมตัวมาดีเลยนะครับที่สามารถแบ่งแต้มกับเมืองทองได้ แต่โดยสภาพของเมืองทองแล้วหากเดินทางไกลเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะครับ อย่างไปที่นครราชสีมา เอฟ ซี ก็ไปเสมอ แล้วก็มาที่ลำพูนก็เสมอนะครับโดยในนัดก่อนหน้านี้นะครับ เมืองทองนะครับเมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยไปเยือนนครราชสีมา เอฟ ซี ที่ สนามเฉลิมพระเกียรตินะครับก็เสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแบบน่าจะชนะเลยเนี่ยนัดนี้ก็อีกแหละฮะ น่าจะเก็บสามแต้มจากลำพูนวอริเออร์ออกมาได้แต่ก็ เสมอกันไปสองประตูต่อสองโดย อนันต์นะครับยิงประตูตีเสมอได้นะครับก็ทำให้ อันดับตารางคะแนนของเมืองทองยูไนเต็ดเนี่ย ขยับขึ้นมาอันดับที่หกชั่วคราวครับเดี๋ยวก็โดน <laughs> โดนแซงนะครับเพราะว่าการแข่งขันยังเหลืออยู่สองวัน ก็นี่ก็เป็นแค่คู่แรกนะครับรอคู่อื่นๆเข้ามา ก็ทำให้เมืองทองเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะ หล่นลงไปจากอันดับที่หก ต่อไปนะครับอืมอาจจะไปอยู่กลางๆตารางนะครับอ่าสองนัดสองแต้มเนี่ยโค้ชโค้ชอ้น <laughs> โค้ชอ้นต้องพิ้วมากกว่านี้นะครับโค้ชอ้นโค้ชรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคนะครับ ส่วนลำพูนนะครับ ลำพูนเก่งมากนะครับที่สามารถแบ่งแต้มกับ เมืองทองได้นะครับ โดยนัดล่าสุดของลำพูนเนี่ยโดนพลังการ เอฟ ซี ถล่มมาสี่ประตูต่อศูนย์นะครับแต่กลับมาได้นะครับแบ่งแต้ม กับเมืองทองได้เนี่ยทำให้อันดับตารางคะแนนเนี่ย ก็ถือว่าไม่ค่อยดีนักแต่ก็ เก็บหนึ่งแต้มได้ก็เป็นกำลังใจครับเพื่อที่จะ ใช้โมเมนตัมนี้ในการเปลี่ยนแปลงลำดับต่อไปนะครับอยู่อันดับที่สิบสี่นะครับลำพูนวอริเออร์นะครับ มีอยู่หกแต้มนะครับแข่งเจ็ดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สามนะครับ โดย เดี๋ยวเรามาดูนัดต่อไปเลยว่าจะเป็นเช่นไรนะครับอ่ะโปรดติดตามนะครับ วันนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกาอ๋อแอดมินลืมบอกไว้ว่าขณะนี้เวลาตีสองนั่งดูคู่บอร์นมัธกับฟูแล่มในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอยู่นะครับขณะนี้เล่นกันไปได้แปดนาทีละ ศูนย์ศูนย์ อยู่ คู่ต่อมาของไทยลีกนะครับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ จะเปิดสนามสิงห์เชียงรายนะครับต้อนรับการมาเยือนของระยอง เอฟ ซี นะครับ ถ้าตรงตามเวลาก็ สิบแปดนาฬิกานะครับฝนฟ้าเป็นใจด้วยนะครับโอ้โห ปีนี้รู้สึกว่าฝนดีกว่าปีที่แล้วนะครับขออย่าให้น้ำท่วมนะครับปีที่แล้วน้ำท่วมเชียงรายนะครับ แม่สายยันอำเภอเมืองเชียงรายเลยดังนั้นปีนี้ขออย่าให้เป็นเช่นนั้นนะครับแต่ว่าเทียบฝนฟ้าแล้วก็อืมดีกว่าปีที่แล้วเลยอ่ะ เชียงรายยูไนเต็ดนะครับณขณะนี้นะครับอันดับตารางคะแนนเนี่ยโอ้ถือว่าดีกว่า อ่า ซีซั่นที่ผ่านมาถ้ามีเก้าคะแนนนะครับเหนือเมืองทอง อยู่ด้วยประตูลูกได้เสียนะครับแข่งหกชนะสองเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับมีอยู่เก้าคะแนนโอ้ดีมากเลยครับสิงห์เชียงราย เทอมนี้ดีมากๆเลยครับโดยในนัดล่าสุดนะครับ ในนัดล่าสุดเนี่ยเชียงรายเนี่ย ไปเสมอกับสุโขทัยมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับในผลงานของนัดล่าสุดนะครับก็ ถือว่าวงสวิงดีครับเชียงราย ซึ่งผู้มาเยือนระยอง เอฟ ซี ต้อง เอ่อระยอง เอฟ ซี เนี่ยต้องทำงานหนักว่ากันเถอะ อันดับตารางคะแนนของระยอง เอฟ ซี โอ้ไม่ขี้เหร่ครับถ้าเทียบกับที่ผ่านๆมาในซีซั่นที่แล้วนะมีอยู่แปดคะแนนนะครับ ชนะสองเสมอสองและแพ้สองนะครับอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับเป็นรองเมืองทองอยู่นะครับถ้าแต้มกับเชียงรายก็นิดนึงนะครับอ่าอันดับที่ห้าอันดับที่เจ็ดนะครับมีโอกาสเนี่ยใครชนะเนี่ยแซงกันได้เลยแซงกันได้เลยโปรดติดตามนะคู่นี้มันนะครับ ผลงานของระยองนะครับ ระยอง ระยอง เอฟ ซี เนี่ยในนัดล่าสุดเนี่ย ในนัดล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวแอดมินดูนิดหนึ่งเอ๊ะทำไมอ่าโอเคเจอแล้วครับระยอง เอฟ ซี เนี่ยเอาชนะอุทัยธานีมาได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับสองประตูต่อหนึ่งถือถือว่าทำผลงานได้ เขาเรียกอะไรอ่ะถ้าเป็นมวยก็ top five เลยครับอืมครับ ก็ อย่างไรก็ติดตามรับชมรับเชียร์กันนะครับ สิบแปดนาฬิกานะครับที่ เชียงรายยูไนเต็ดนะครับ คู่ต่อไปนะครับอุทัย เอฟ ซี อุทัยธานี เอฟ ซี นะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฉลามชลนะครับชลบุรี เอฟ ซี แม้สองคู่นี้สองทีมนี้ก็บูพอๆกันเลยครับ คือผลงานไม่เข้าเป้าเลยครับโค้ชโจ ต้องกุมขมับแล้วครับ แล้วก็ ส่วนโค้ช ของอุทัยธานีนะครับ ก็ค่อนข้างจะแหมก็ไปปลดมิลอสโจซิก ออกไปแล้วก็เปลี่ยนโค้ชคนใหม่จากที่เคยคุมเมืองทองแล้วมาทำทีมก็อยู่บ๊วยตารางนะครับอุทัยธานีณขณะนี้มีอยู่สองแต้มนะครับแข่งหกเสมอสองแพ้สี่นะครับมีอยู่สองแต้มนะครับ ก็พอๆกับฉลามชลนะครับหกนัดเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยครับ แข่งหกเสมอสามแพ้สามนะครับมีอยู่สามคะแนนนะครับโดยไปดูในนัดล่าสุดนะครับ ในนัดล่าสุดเนี่ย ชลบุรีเนี่ยแบ่งแต้มกับประจวบมาได้นะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับที่ชลบุรีสเตเดียมนะครับก็ถือว่า ยังไม่เข้าเป้าครับในระดับฉลามชลเนี่ยต้อง top five ครับต้อง top five ว่างั้นนะครับ ส่วนอุทัยธานีนะครับเรียนไปเรียบร้อยแล้วก็คือไปแพ้ระยองมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับก็ผลงานแพ้ทั้งคู่นะครับในนัดล่าสุดนี่แพ้ทั้งคู่นะครับ ไปคู่ต่อไปนะครับ การท่าเรือ เอฟ ซี สิบเก้านาฬิกาต้อนรับการมาเยือนของพลังการ เอฟ ซี ไม่มีโค้ชโอ่งนะโค้ชโอ่งไปคุมมหาสารคาม เอส บี ที นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นอาจจะอืมก็พลังการ เอฟ ซี ยังยังไม่ได้เปิดตัวโค้ชคนใหม่นะเห็นว่ามี ล็อบบี้ฟาวเลอร์มือขวาของล็อบบี้ฟาวเลอร์ อะไรประมาณนี้มาทำ พี อาร์ หรือมาเป็นทูตก็ว่ากันไปนะครับอ่าแล้วติดตามข่าวกันไปนะครับสำหรับเรื่องนั้นนะครับ การท่าเรือ เอฟ ซี นะครับ นัดนี้นะครับว่ากันว่าหากว่าแพ้พลังการ เอฟ ซี เนี่ย ก็โค้ชกาม่าน่าจะโดนไล่ออกเลยว่างั้นนะครับตามข่าวนะครับ สถานการณ์ของการท่าเรือณขณะนี้อยู่กลางตารางนะครับ ก็ถ้าเทียบ กับฤดูกาลที่แล้วเนี่ย ก็ไม่ไม่เข้าเป้านะครับฤดูกาลที่แล้วอยู่ top four เสียด้วยซ้ำไปในช่วงนี้นะครับ การท่าเรือแข่งหกชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับมีอยู่เจ็ดคะแนนนะครับ โดยผลงานในนัดล่าสุดเนี่ย การท่าเรือ เอฟ ซี การท่าเรือ เอฟ ซี เอ่อ เดินทางไปแพ้ บี จี ปทุมนะครับที่สนามทรู บี จี มาศูนย์ประตูต่อสองนะครับก็ถือว่าบูไม่เลิกนะครับโค้ชกาม่าอาจโดนปลดในในนัดนี้ก็ได้เนื่องจากพบกับพลังการ เอฟ ซี ซึ่งพลังการ เอฟ ซี เนี่ยณตอนนี้ผลงานในนัดล่าสุดเนี่ยถล่มลำพูนไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับสุดปังเลยโอ้โหกำลังดีใจกับโค้ชโอ่งเลยเอาไปซะแล้ว ก็ สถานการณ์ของพลังการ เอฟ ซี เนี่ยอยู่อันดับที่สิบของตารางนะครับแข่งหกชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สองแล้วก็เพิ่งมาเก็บสามแต้มเต็มได้นี่แหละนัด ที่ผ่านมามีอยู่หกคะแนนนะครับณขณะนี้ อยู่อันดับที่สิบของตารางนะครับ ไปดูคู่ต่อไปนะครับ คู่ต่อไปอยุธยายูไนเต็ดครับน้องใหม่อีกหนึ่งทีมนะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสุโขทัย เอฟ ซี นะครับ อยุธยาเนี่ย มาดูอันดับตารางคะแนนเนี่ย ก็ถือว่าถ้าเทียบกับว่าผลงานที่ว่าเพิ่งขึ้นชั้นมานี่ถือว่าดีนะครับอยู่อันดับที่สิบสามอยู่เหนือโซนตกชั้นอยู่หนึ่งลำดับก็ตามแต่ว่าโมเมนตัมมาครับโมเมนตัมมาหกแข่งหกชนะหนึ่งเสมอสามแพ้แค่สองนะครับมีอยู่หกคะแนนนะครับ ซึ่งผลงานในนัดล่าสุดนะครับของอยุธยาเนี่ย ก็พอเข้าใจได้ครับโดนบุรีรัมย์ถล่มมาหนึ่งประตูต่อสี่ครับไปเจอทีมใหญ่นะครับเนี่ยมามาดูมาดูแมตช์นี้แหละ แมตช์นี้แหละจะสามารถแบ่งแต้มกับสุโขทัย เอฟ ซี ได้หรือไม่นะครับซึ่งสุโขทัยเนี่ย ว่ากันว่าฟอร์มนี้ก็ ก็ถือว่าอยู่ในอันดับที่เขาควรจะเป็นนี่แหละฮะสุโขทัย เอฟ ซี นัดล่าสุดก็เสมอเชียงรายมันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับดาร์บี้แมตช์เมืองเหนือ แล้วก็ อันดับตารางคะแนนนะครับก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับแต้มเท่ากันนะครับอันดับที่สิบสองเหนืออยุธยาด้วยประตูลูกได้เสียอยู่ลบหนึ่งลูกนะครับมีหกแต้มนะครับ อยู่อันดับที่สิบสองชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สอง ก็ เป็นพื้นที่ของสุโขทัยอยู่แล้วนะครับคิดว่าในสุดท้ายแล้ว สุโขทัยเนี่ยน่าจะเอาตัวรอดได้นะครับอืมประมาณนี้ร่วมแอดมินเชื่อมั่นกับทางลำพูนด้วยครับน่าจะ สามารถเอาตัวรอดได้นะครับ ต่อไปนะครับคู่ต่อไป ข้ามไปวันอาทิตย์นะครับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ สิบแปดนาฬิกาของวันที่ห้านะครับตรงกับวันอาทิตย์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสวัสดิ์แคทนะครับนครราชสีมา เอฟ ซี นะครับ ไปที่นครราชสีมา เอฟ ซี นี่ผลงานนัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับเมืองทองมานะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งแบบ แบบจวนเจียนมากเลยและได้ลูกจุดโทษช่วงช่วงนาทีที่แปดสิบห้าครับ ก็เลยเสมอนะครับซึ่งฟอร์มวันนั้นนครราชสีมาเนี่ยสู้เมืองทองไม่ได้นะครับเอาเอาตามว่าตามความเป็นจริงนะครับสู้เมืองทองไม่ได้เลยในการต่อบอลแล้วก็ในการกดดัน แต่สุดท้ายเมืองทอง ปิดเกมไม่สำเร็จนะครับซึ่งโค้ช โค้ชรูปหล่อรังสรรค์ต้อง ไปแก้แก้ไขตรงนี้มานะครับแล้ววันนี้นะครับเดินทางมาพบกับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ แบงคอกยูไนเต็ดเนี่ยอยู่อันดับที่สามของตารางนะครับมีอยู่สิบสามแต้มแข่งหกชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ ซึ่งผลงานนัดล่าสุดของแบงคอกยูไนเต็ดเนี่ย เอ่อ แบงคอกยูไนเต็ดเนี่ย อ่าสักแป๊บหนึ่งนะครับอ่าเดินทางไป เฉือนเอาชนะราชบุรี เอฟ ซี มาศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะที่บ้านราชบุรีเลยนะครับเออแมตช์นั้นเนี่ยเล่นดีมากนะครับโค้ชแบนวางแผนมาดีมากเลยนะครับ ปิดเกมได้ถึงแม้ว่าราชบุรีเนี่ยจะโหมบุกในช่วง ท้ายๆเกมแต่สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้ครับทำให้แบงคอกเก็บสามแต้มมามาได้อยู่อันดับที่สามของตารางนะครับสิบสามแต้มนะครับณขณะนี้ส่วนนครราชสีมา เอฟ ซี เนี่ยอยู่กลางตารางนะครับอยู่อันดับที่เก้านะครับมีอยู่เจ็ดคะแนนนะครับแข่งหกชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้หนึ่งมานะครับ ไปคู่ต่อไปนะครับวันอาทิตย์นะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ พี ที ประจวบนะครับพบกับราชบุรี เอฟ ซี นะครับ ผลงานนัดล่าสุดของโค้ชเตี้ยนะครับ พี ที ประจวบนี่เสมอนะครับเก็บแต้มได้หนึ่ง หนึ่งแต้มจาก ชลบุรีนะครับที่ชลบุรีสเตเดียมมานะครับก็ทำให้อันดับตารางคะแนนของ พี ที ประจวบนี่อยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับมีอยู่หกคะแนน แข่งหกชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สองนั่นเองนะครับซึ่งพี่เตี้ยถ้าหากว่าอยู่อยู่ที่สนามสามอ่าวสเตเดียมเนี่ยต่อพิฆาตเนี่ย จะมักจะเก็บสามแต้มหรืออย่างน้อยหนึ่งแต้มนะครับอืมอย่างเจอราชบุรีอย่างเงี้ย แอดมินว่ามีหนึ่งแต้มขึ้นไปนะครับอืมส่วนราชบุรีนะครับพลาดท่าปาชัยมาในนัดที่แล้วนะครับก็ส่งผลให้เสียสถิตินะครับตอนแรกก็เป็นทีมเดียวที่ยังไม่แพ้นะครับเอ้ยเป็นสองเอ้ยหนึ่งในสองทีมที่ยังไม่แพ้นะพอแพ้กับแบงคอกก็ <laughs> ก็อยู่อันดับที่สองเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าแต้มเท่ากันกับแบงคอกนะครับด้วยประตูลูกได้เสียที่ดีกว่านะครับ แข่งหกชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีอยู่สิบสามแต้มนะครับแอดมินเห็นโจนาธานเข็มดีมาในแบบนี้ก็โหดีใจมากเลยซึ่งจะให้น้องเขาได้ติดทีมชาติ มีรายชื่อติดทีมชาตินะครับลงบูกับจีนไทเปนะครับหรือไต้หวันนั่นเองนะครับก็ดูว่านะครับโค้ชอิชิอิจะทำผลงานสองนัดนี้ได้ดีหรือไม่หากว่า ไม่เป็นไปตามเป้าหมายโค้ช อิชิเนี่ยอาจจะ ต้อง bye bye นะครับต้อง bye bye เนื่องจากก็อย่างนี้แหละครับเส้นทางฟุตบอล ว่ากันที่ผลงานเนี่ยถูกต้องแล้วครับว่ากันที่ผลงาน ไม่ใช่ว่า จะชิวๆไม่มีไม่มีครับนะระดับเก่งระดับไหนก็ต้องไปนะครับถ้าสมมุติว่าผลงานไม่เข้าเป้านะครับแผนนี้ไม่ได้ผลแล้วก็ต้องให้แผนใหม่มาอะไรประมาณนี้ คู่เอกประจำสัปดาห์นี้ก็จะอยู่คู่สุดท้ายเลยครับวันอาทิตย์นะครับ ตรงกับเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับตรงกับวันอาทิตย์บุรีรัมย์นะครับแชมป์เก่า จะเปิด บ้านต้อนรับการมาเยือนของ บี จี ปทุมนะครับที่ช้างอารีนาสเตเดียมนะครับนี่คือบิ๊กแมตช์เลยนะครับบุรีรัมย์เนี่ย ได้ ได้ ตัวเสริมจากวันนี้ที่เปิดตัวมาจากกาหน้าถ้าแอดมินจำไม่ผิดถ้าจำผิดถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เปิดตัวมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นจรวดทางเรียบว่าอย่างนั้นนะครับว่าอย่างนั้นตามภาษาข่าว เดี๋ยวติดตามรับชมอีกทีหนึ่งนะครับยังยังไม่รู้ว่าฟอร์มจะเป็นเช่นไรนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยนัดล่าสุดเนี่ยถล่มอยุธยายูไนเต็ดมาสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ส่งผลให้อันดับตารางคะแนน ชนะรวดนะครับแข่งหกชนะหก ยิงประตูชาวบ้านเขาได้สิบแปดลูกเสียแค่หกนะครับบวกสิบสองมีอยู่สิบแปดแต้มเต็มเลยครับไม่หักไม่ลด <laughs> หาหาคำศัพท์ไม่เจอนะครับก็คือไม่หักไม่ลดไม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับสิบแปดแต้มเต็มเปี้ยเลยนะครับ ก็นัดนี้นะครับเจ้าบ้าน บี จี ปทุมในงานหนักเลยครับ ผลงานของ บี จี ปทุมเนี่ยนัดที่แล้วเนี่ย เอาชนะแบบนิ่มๆกันแล้วกันนะเอาชนะการท่าเรือมาสองประตูต่อศูนย์นะครับก็เก็บสามแต้มที่สำคัญได้นะโค้ชบอยนะครับไปเรียบร้อยแล้วครับประกาศลาออกนะโอ้โห ก็ทำทีมมาหกนัดก็ลาออกเสร็จแล้วก็เมื่อวานไปแพ้ในฟุตบอล เอ เอฟ ซี นะครับ ก็ทำให้โค้ชบอย ก็ว่ากันที่ผลงานใช่ไหมฮะว่าว่ากันที่ผลงานเอ้ยโค้ชไม่เข้าเป้าแผนนี้ไม่เข้าเป้าแล้วก็ต้องให้คนใหม่เข้ามาแทนอะไรประมาณนี้เป็นอย่างนั้นแหละครับ ก็ติดตามรับชมไปเรื่อยๆนะครับ ผลงานของ บี จี ปทุมณขณะนี้อยู่อันดับที่สี่ของตารางนะครับมีสิบแต้มนะครับแข่งหกชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับมี บวกสองประตูมีอยู่สิบคะแนนนะครับหากชนะนัดนี้นะโห ก็จะเป็นสิบสามแต้มนะครับจะหยุด จะหยุดสกอร์ของบุรีรัมย์ ไว้ได้อย่างสวยงามเลยถ้าหากว่าทำได้นะครับแต่แอดมินเดาว่าบุรีรัมย์น่าจะมีแต้มออกไปนะครับ อย่างน้อยเสมอนะครับอย่างน้อยเสมอนะครับยิ่งบอลอาจจะเปลี่ยนโค้ชใหม่ยิ่งวิธีการใหม่เลยลองดูกันแล้วกันนะครับก็ทางนี้ก็เป็นการคาดเดาไว้หมดนะครับบวกกับ ผลงานล่าสุดเป็นตัวประจักษ์นะครับดังนั้น มารับชมรับเชียร์ไปด้วยกันนะครับสำหรับข่าวข่าวความเคลื่อนไหวนะครับทางด้านชายแดนไทยเรา วันนี้มีข่าวในรอบดึกๆนะครับเอเตียบันไปรับมอบเรือฟรีเกตนะครับสองลำที่จีนเขาว่าจะให้มาโอจีน ถ้าถ้าเป็นดังที่ว่าเนี่ยถือว่า ไม่โอเคเลยครับก็คือส่งอาวุธให้กับเขมรแล้วก็ให้มายิงคนไทยเสียชีวิตในเซเว่นยิงโรงพยาบาลอย่างนั้นนะครับอืมเขมรไม่น่าคบครับเขมรไม่น่าคบเลยแล้วก็ ดูดีๆนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับ การทูตไทยเอ่ยการทูตจีนเอ่ยนะครับไปต่อรองกันดีๆนะครับ ไป บอกให้โลกได้รู้ว่าจริงๆเลยครับไปส่งอาวุธ อย่างนั้นคือค้าขายก็ก็ก็ว่ากันไปฮะ แต่ว่าในทางค้าขายเนี่ยมายิงให้คนไทยเสียชีวิตนะฮะ ซึ่งซึ่งเป็นชาวบ้านชาวช่องด้วยนะครับถือถ้าเอามาสู้กันใน ในพื้นที่ทหารนะมันมันก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ย ตั้งใจยิงมาเลยไอ้ฮุนเซนตั้งใจยิงกลางแผนที่ตั้งใจยิงมาเลยนะครับนี่นี่คือภาพที่มันออกมานะครับก็ไม่โอเคนะครับแอดมินไม่โอเคเลยเห็นข่าววันนี้เลย เลยทำคลิปนี้สะดุดสะดุดไปหมดเลยเห็นข่าวว่าเออไปรับฟรีเกตก็ไม่ได้กลัวไม่ได้อะไรหรอกแต่ว่ามัน มันจะกระหายสงครามขนาดนั้นเหรืออะไรประมาณนี้เศรษฐกิจบ้านตัวเองก็ใช่ว่าจะดี วันนี้ก็มีข่าวว่า แรงงานของประชาชนของกัมพูชานะครับ คือถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะครับเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยอะไรประมาณนี้ประท้วงกันที่หน้าโรงงานมันก็ลามไปถึงกับวิธีการของรัฐบาลนะครับขึ้นค่าแรงเอ่ยค่าครองชีพเอ่ยครับ สามถึงสี่พันคนเอาเอา บี เอช คิว ไปดิ บี เอช คิว ไป ไปเขาเรียกว่าอะไรเลยไปสลายดิเอาลองดูดิให้ภาพมันออกไปอะไรประมาณนี้ เพราะว่า ชาวบ้านเนี่ย มันก็เหมือนกับทั่วๆไปทั่วโลกแหละก็คือการทำมาหากินปากท้องนะครับมาเป็นลำดับแรกไม่ใช่ว่า อำนาจ บาดใหญ่ทางทหาร กูจะไม่ยอมหาอะไรเลยอะไรประมาณนี้หรือกูจะเอาชนะมึงอย่างเดียวอะไรประมาณนี้ความอยากได้อะไรประมาณนี้ ซึ่งมันก็ทำให้ไม่สงบกันนะครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในรอบบ้าน แล้วก็ในแนวชายแดนเราก็ส่งโดรนมายั่วยุประมาณห้าสิบแปดลำในวันนี้ ก็ กองทัพไทยก็ต้องให้เขาเรียกว่าอะไรต้องโฟกัสเลยครับต้องโฟกัสเลยครับ ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้หรอกมันฤดูฝนว่าตามกูรูเนี่ยอาจจะฤดูฤดูหนาวจะว่ากันใหม่หรือไม่อะไรประมาณนี้ ก็ทางกองทัพไทยเราไม่สนใจอยู่แล้วครับก็คือเราทำตามหน้าที่ตามกรอบ ที่ ที่ควรจะเป็นนะครับพื้นที่ในแนวชายแดนนะครับท่านมทสองคนใหม่นะครับบิ๊กเติงนะครับพูดเลยว่า คุณมาเน็ตน้องรักจำไม่ได้เหรอปีห้าสี่เนี่ยน้องโดนปืนอยู่ที่ไหล่นะว่าเงี้ยอ่าจะเอาอีกเหรอว่าเงี้ยนี่ ก็เป็นอย่างนั้นแหละฮะ ก็ดีแล้วดีแล้วไม่ได้ท้าทายหรืออะไรหรอกครับคือพูดนี่อยากให้ส่องภาพไปว่าการการรบรา ทางทหารหรือว่าเปิดสงครามมันไม่มีอะไร ดีครับมันไม่มันไม่ใช่ที่จะเรียกว่าสันติภาพหรอกปากมันก็ทางเขมรมันก็บอกว่าสันติภาพสันติภาพหาอะไรเอาปืนใหญ่ปืน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดไม่ถึงไม่ถึงสี่สิบคันนะครับที่เหลืออยู่นะครับที่ใช้ได้อะ ตามตามกูรูแล้วก็สายข่าวทางทหารจากสองร้อยคันโดน เอฟ สิบหก ถล่มไปเละตุ้มเป๊ะแล้วก็ปืนใหญ่เราไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่อัตราจร เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิเมตรเลยหรือว่าซีซ่าเอยซีซ่าเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่นะครับในในเที่ยวนี้ ถล่ม บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ไป ถ้าถ้าตามตัวเลขเนี่ยก็ก็เยอะครับเยอะเยอะเยอะอ่าประเมินจำนวนอาจจะ อาจจะไม่แม่นเท่าไหร่แต่ว่าสิ่งที่เหลืออยู่ก็บอกว่า สี่สิบคันนะที่เหลืออยู่ที่ที่พอที่จะใช้ได้เอาลองดูกันแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับก็ติดตามรับชมฟุตบอลไปด้วยกันนะครับ บอลหมัดยังเสมอกับฟูลแลมอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับอ่าเดี๋ยวว่ากันไปเรื่อยๆครับยี่สิบห้านาทีละตอนนี้ ก็ยังโอ้สุดมันเลยครับสุดมันเลยว่ากันว่าบอลหมัดในผลงานเนี่ยดีที่สุดในประวัติศาสตร์เลยครับโอ้เล่นดีจริงๆครับ ก็ถือว่าโค้ช โค้ชคนนี้ ถือว่า อืมถือว่าทำผลงานเยี่ยมมากเลยครับเข้ามาคุมทีมบอลหมัดเนี่ยฮะอ่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรีเมียร์ลีกจบแล้วแอดมินก็จะทำบอลพรีเมียร์ลีกต่อเลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ